สวัสดีค่ะนักเรียนมาพบกับครูกุ้งในรายวิชาวิทยาศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ วันนี้เราจะมาเรียนหน่วยการเรียนรู้ที่ สาม กันนะคะ เรื่องความหลากหลายของสัตว์และการจำแนกประเภทนั่นเองนะคะอ่ะนักวิทยาศาสตร์จะ ใช้การจำแนกประเภทของสัตว์นะคะ โดยใช้ลักษณะจำเพาะเป็นเกณฑ์นั่นเองนะคะ เอ่อเมื่อเราจะจำแนกสัตว์ ออกเป็นกลุ่มแล้ว เราจะใช้ลักษณะ ที่เหมือนกันอยู่กลุ่มเดียวกันนั่นเองนะคะอ่ะเราจะแบ่งออกเป็นสองกลุ่มก็คือ สัตว์ที่มีกระดูกสันหลังและสัตว์ที่ไม่มีกระดูกสันหลังนั่นเองนะคะอ่ะนักเรียนอยากรู้แล้วใช่ไหมคะว่ามีสัตว์ประเภทไหนบ้างและจำแนกอย่างไรบ้างนะคะ พร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปเรียนกันเลยค่ะ
น้องๆ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องการจำแนกสัตว์เป็นกลุ่ม โดยใช้ลักษณะบางลักษณะเป็นเกณฑ์นะคะ โดยวันนี้เราจะมาเรียนการจำแนกโดยใช้กระดูกสันหลังเป็นเกณฑ์ในการจำแนกค่ะ ก่อนที่เราจะเข้าสู่เนื้อหาของบทเรียนในวันนี้นั้น เรามาลองทำกิจกรรมสนุกๆกันก่อนนะคะ โดยให้น้องๆ ดูภาพสัตว์แต่ละชนิดที่นำมาให้ แล้วลองจำแนกดูว่า สัตว์ชนิดใดที่มีกระดูกสันหลัง และสัตว์ชนิดไหนที่ไม่มีกระดูกสันหลัง ถ้าพร้อมแล้วเราไปดูภาพกันเลยค่ะ ให้น้องๆ ดูภาพแล้วลองจำแนกสัตว์ดูนะคะ ให้น้องๆ ลากภาพสัตว์ไปไว้ในช่องสองช่องนะคะ โดยจะมีช่องของสัตว์ที่มีกระดูกสันหลัง และไม่มีกระดูกสันหลังค่ะ เอาละค่ะ หลังจากที่ได้ลองทำกิจกรรมจำแนกสัตว์ไปแล้ว น้องๆจำแนกสัตว์ชนิดต่างๆไว้ช่องไหนนั้น จำกันได้ใช่ไหมคะ เราจะมาเฉลยไปพร้อมๆกับการเรียนในวันนี้เลยนะคะ น้องๆรู้ไหมคะ ว่าในโลกที่เราอาศัยอยู่นี้ มีจำนวนสัตว์มากกว่าหนึ่งล้านชนิด เพราะว่าสัตว์มีจำนวนมากมายหลากหลายชนิดนั่นเอง ทำให้นักวิทยาศาสตร์ได้มีการจำแนกสัตว์ออกเป็นกลุ่มต่างๆ โดยพิจารณาลักษณะโครงร่างแข็งภายนอก และโครงร่างแข็งภายในที่แตกต่างกัน ทุกวันนี้นักวิทยาศาสตร์ยังคงศึกษาและค้นพบสัตว์ชนิดใหม่ๆอยู่เสมอ จึงทำให้มีการจำแนกสัตว์ออกเป็นสองกลุ่มใหญ่ๆ โดยใช้กระดูกสันหลังเป็นเกณฑ์ในการจำแนก คือสัตว์ที่มีกระดูกสันหลัง และสัตว์ที่ไม่มีกระดูกสันหลัง สัตว์ที่มีกระดูกสันหลัง คือสัตว์ที่มีโครงร่างแข็งภายใน กระดูกสันหลังจะอยู่เป็นแนวยาวไปตามด้านหลังของสัตว์ กระดูกสันหลังจะต่อกันเป็นข้อๆ ยืดหยุ่นและเคลื่อนไหวได้ มีหน้าที่ช่วยพยุงร่างกายให้เป็นรูปร่างทรวดทรงอยู่ได้ และยังช่วยป้องกันเส้นประสาทอีกด้วย นอกจากนี้ สัตว์ที่มีกระดูกสันหลังนั้น นักวิทยาศาสตร์สามารถจำแนกได้อีกห้าประเภทคือ หนึ่ง กลุ่มพวกปลา โดยลักษณะสำคัญของกลุ่มนี้คือ เป็นสัตว์เลือดเย็น หายใจด้วยเหงือก มีครีบ บางชนิดมีเกล็ด และบางชนิดไม่มีเกล็ด เวลาผสมพันธุ์จะวางไข่จำนวนมากในน้ำ สัตว์ที่อยู่ในกลุ่มนี้ก็จะมี ปลาตะเพียน ปลากระเบน ฉลาม และม้าน้ำเป็นต้น สาม กลุ่มสัตว์เลื้อยคลาน โดยลักษณะสำคัญของกลุ่มนี้คือ เป็นสัตว์เลือดเย็น หายใจด้วยปอด มีสี่ขาหรือไม่มีขา ผิวหนังแห้ง ลำตัวมีเกล็ดปกคลุม วางไข่บนบก โดยที่ไข่มีเปลือกหุ้ม สัตว์ที่อยู่ในกลุ่มนี้ก็จะมีเต่า แย้ จระเข้ ต้น สี่ กลุ่มสัตว์จำพวกนก โดยลักษณะสำคัญของกลุ่มนี้ก็คือ เป็นสัตว์เลือดอุ่น หายใจด้วยปอด ขาคู่หน้าจะพัฒนาเป็นปีก มีจะงอยปากแข็ง ขนเป็นแผง มีเกล็ดที่ขาและนิ้วเท้า วางไข่บนบก ไข่มีเปลือกแข็งหุ้ม สัตว์ที่อยู่ในกลุ่มนี้ก็จะมี นกนางนวล ไก่ นกยูงเป็นต้น ห้า กลุ่มสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม โดยลักษณะสำคัญของกลุ่มนี้คือ เป็นสัตว์เลือดอุ่น หายใจด้วยปอด ผิวหนังเรียบ มีขนแบบเส้นผม ส่วนใหญ่อาศัยอยู่บนบก แต่มีบางชนิดอาศัยอยู่ในน้ำ ตัวอ่อนเติบโตในมดลูกของเพศเมีย ส่วนใหญ่ออกลูกเป็นตัว มีน้ำนมสำหรับเลี้ยงลูกอ่อน สัตว์ที่อยู่ในกลุ่มนี้ก็จะมีช้าง พยูน โลมา ค้างคาว และคนเป็นต้นค่ะ หลังจากที่เรารู้จักกับสัตว์ที่มีกระดูกสันหลังทั้งห้ากลุ่มไปแล้ว เรามารู้จักกับสัตว์ที่ไม่มีกระดูกสันหลังกันบ้างดีกว่าค่ะน้องๆ สัตว์ที่ไม่มีกระดูกสันหลัง เป็นสัตว์ชั้นต่ำที่ไม่มีกระดูกเป็นแกนภายในร่างกาย บางชนิดอาจมีโครงร่างแข็งที่ไม่ใช่กระดูกอยู่ภายในลำตัว เพื่อช่วยค้ำจุนร่างกาย และบางชนิดมีเปลือกแข็งหุ้มอยู่ภายนอก เพื่อป้องกันอันตราย และใช้ยึดกับกล้ามเนื้อ นักวิทยาศาสตร์พบว่าพวกแมลงเป็นสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังกลุ่มใหญ่ที่สุด ซึ่งอาศัยอยู่บนบกมากกว่าอาศัยอยู่ในน้ำ ปัจจุบันมีการรวมกลุ่มสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังที่มีลักษณะคล้ายคลึงกัน เป็นพวกๆดังนี้ พวกฟองน้ำ สัตว์พวกนี้มีลักษณะลำตัวเป็นโพรง มีรูพรุน ทำให้น้ำและอาหารสามารถไหลผ่านเข้ามาในโพรงลำตัว เพื่อดูดซึมแก๊สออกซิเจนและอาหาร ฟองน้ำทุกชนิดอาศัยอยู่ในน้ำ ส่วนใหญ่จะอยู่ในน้ำทะเลมากกว่าน้ำจืด ดูมีลักษณะคล้ายพืช ไม่มีหัว ไม่มีปาก พวกสัตว์ลำตัวกลวง สัตว์พวกนี้จะมีช่องกลวงภายในลำตัว โดยมีลักษณะเป็นช่องเปิดปลายตัน ช่องนี้จะทำหน้าที่เป็นทั้งปากและทวารหนัก คือให้น้ำและอากาศเข้ามาภายในช่อง หลังจากแลกเปลี่ยนแก๊สและกินอาหารแล้ว จะดันน้ำและของเสียผ่านทางช่องเปิดนี้ สัตว์ทุกตัวในพวกนี้จะอาศัยอยู่ในน้ำค่ะ พวกหนอนตัวแบน สัตว์กลุ่มนี้มีรูปร่างคล้ายตัวหนอน แต่มีลักษณะลำตัวแบน บางชนิดมีปากและทวารหนักเป็นช่องเปิดช่องเดียวกัน เช่น พลานาเรีย และบางชนิดดูดกินเลือดของสัตว์อื่นที่มันเข้าไปอาศัยอยู่เป็นอาหาร เช่น พยาธิใบไม้และพยาธิตัวตืด จึงเรียกสัตว์พวกนี้ว่า ปรสิต พวกหนอนตัวกลม สัตว์พวกนี้จะมีลักษณะลำตัวกลมยาวเหมือนเชือก หัวท้ายค่อนข้างแหลม ลำตัวไม่เป็นปล้อง เป็นพวกที่เรียกว่า ปรสิตทั้งในพืชและในสัตว์ เช่น พยาธิเส้นด้าย พยาธิตัวจี๊ดเป็นต้น พวกลำตัวเป็นปล้อง สัตว์พวกนี้จะมีลำตัวกลมยาวเหมือนพยาธิตัวกลม แต่จะมีลักษณะเป็นปล้องๆ เหมือนวงแหวนหลายๆอันเรียงซ้อนกันอยู่ มีผิวหนังเปียกชื้น ช่วยแลกเปลี่ยนแก๊สในการหายใจ ส่วนใหญ่หากินอิสระ เช่น ตัวสงกรานต์ ปลิงน้ำจืดเป็นต้น พวกหอยและหมึกทะเล สัตว์พวกนี้จะมีลักษณะลำตัวอ่อนนิ่ม บางชนิดมีเปลือกแข็ง ซึ่งเป็นสารพวกหินปูนหุ้มลำตัวอยู่ เช่นหอยต่างๆ บางชนิดจะไม่มีเปลือกแข็งหุ้มลำตัว แต่มีเนื้อลำตัวเหนียวมาก เช่นหมึกทั่วๆไป และหมึกยักษ์ ส่วนใหญ่จะอาศัยอยู่ในน้ำ หายใจด้วยเหงือก บางชนิดอาศัยอยู่บนบก หายใจด้วยปอด เช่นหอยทาก พวกสัตว์ทะเลผิวขรุขระ สัตว์พวกนี้ตามผิวหนังจะมีลักษณะเป็นปุ่มปมขรุขระ บางชนิดเป็นหนาม บางชนิดมีเปลือกหุ้มลำตัวรูปทรงกลม หรือกลมแบน เช่นดาวทะเลเป็นต้น พวกมีขาเป็นข้อ สัตว์พวกนี้จะมีขาเป็นข้อๆต่อกัน ทุกชนิดมีเปลือกแข็งหุ้มลำตัวด้านนอก แบ่งเป็นปล้องๆ เมื่อร่างกายภายในเจริญเติบโต มันจะดันเปลือกให้แตกออก แล้วสร้างเปลือกใหม่ เราเรียกว่า ลอกคราบ ระหว่างลอกคราบ น้ำหนักจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ แต่ขนาดจะคงที่ เราสามารถพบสัตว์พวกนี้ได้ทั้งบนบก ในน้ำจืด และในน้ำเค็ม เนื่องจากสัตว์พวกนี้มีจำนวนมาก นักวิทยาศาสตร์ได้แบ่งออกเป็นกลุ่มย่อยได้ดังนี้ หนึ่ง พวกแมลง เป็นสัตว์ที่มีมากที่สุด ลำตัวแบ่งออกเป็นส่วนหัว อก และท้อง มีขาสามคู่ที่บริเวณอก ส่วนใหญ่มีปีกช่วยในการบิน หนึ่งถึงสอง คู่ แมลงจะเปลี่ยนแปลงรูปร่างการเจริญเติบโต โดยการลอกคราบ เช่น ผีเสื้อและผึ้งเป็นต้นค่ะ สอง พวกแมงมุม สัตว์กลุ่มนี้ส่วนใหญ่จะอาศัยอยู่บนบก มีขาสี่คู่ เช่น แมงมุมและแมงป่อง สาม พวกตะขาบ สัตว์พวกนี้จะมีลำตัวเรียวยาวและแบนเล็กน้อย ลำตัวแบ่งเป็นปล้องๆ แต่ละปล้องจะมีขาหนึ่งคู่ เช่นตะขาบ ซึ่งมีเขี้ยวพิษที่บริเวณปากไว้ป้องกันตัว และไว้ใช้ฆ่าเหยื่อ สี่ พวกกิ้งกือ สัตว์พวกนี้มีลำตัวเป็นทรงกระบอก และแบ่งเป็นปล้องๆ แต่ละปล้อง มีขาสองคู่ เช่น กิ้งกือ แม้พวกมันจะมีขามาก แต่ก็เดินได้อย่างเชื่องช้า เมื่อมีสิ่งใดมากระทบ ก็จะม้วนลำตัวเป็นวงกลม ห้า พวกกุ้งและปู สัตว์พวกนี้จะอาศัยอยู่ในน้ำเป็นส่วนใหญ่ เราจะพบได้ทั้งในน้ำจืดและน้ำเค็ม เช่น ปู กุ้ง กั้ง และไรน้ำเป็นต้น น้องๆ คะ ตอนนี้ได้เวลาของกิจกรรมสนุกๆ อีกแล้วล่ะค่ะ เรามาลองทำกิจกรรมทบทวนความรู้ที่ได้เรียนไปกันนะคะ กิจกรรมนี้มีชื่อว่า กบแสนซนค่ะ เป็นอย่างไรบ้างคะน้องๆ หลังจากที่เรียนเรื่องการจำแนกสัตว์ไปแล้ว สนุกไหมคะ เรามาทบทวนกันอีกครั้งนะคะ การจำแนกสัตว์โดยใช้กระดูกสันหลังเป็นเกณฑ์ในการจำแนก เราสามารถแบ่งเป็นกลุ่มใหญ่ๆได้สองกลุ่มดังนี้ กลุ่มแรก สัตว์ที่มีกระดูกสันหลัง เป็นสัตว์ชั้นสูง มีกระดูกสันหลังที่ทำหน้าที่เป็นแกนกลางของร่างกาย ช่วยให้ร่างกายคงรูปที่แน่นอนอยู่ได้ ส่วนมากมีขนาดใหญ่ มีเนื้อเยื่อของร่างกายเจริญเป็นอวัยวะที่มีการทำงานซับซ้อน อาศัยอยู่ได้ทั้งในน้ำและบนบก สัตว์ที่มีกระดูกสันหลังที่มีวิวัฒนาการสูงกว่าสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลัง นักวิทยาศาสตร์ได้แบ่งสัตว์ที่มีกระดูกสันหลังตามลักษณะที่คล้ายคลึงกันออกเป็นห้าพวกได้แก่ หนึ่ง พวกปลา สอง พวกสัตว์ครึ่งน้ำครึ่งบก สาม พวกสัตว์เลื้อยคลาน สี่ พวกสัตว์ปีก ห้า พวกสัตว์ที่เลี้ยงลูกด้วยน้ำนม กลุ่มที่สอง สัตว์ที่ไม่มีกระดูกสันหลัง เป็นสัตว์ชั้นต่ำที่ไม่มีกระดูกสันหลังเป็นแกนภายในร่างกาย บางชนิดอาจมีโครงร่างแข็งที่ไม่ใช่กระดูกอยู่ภายในลำตัว เพื่อช่วยค้ำจุนร่างกาย และบางชนิดมีเปลือกแข็งหุ้มอยู่ภายนอก เพื่อป้องกันอันตรายและใช้ยึดกับกล้ามเนื้อ อาศัยอยู่บนบกมากกว่าอยู่ในน้ำ ปัจจุบันมีการจัดกลุ่มสัตว์ที่ไม่มีกระดูกสันหลังที่มีลักษณะคล้ายคลึงกันเป็นพวกๆได้ดังนี้ พวกฟองน้ำ พวกลำตัวกลวง พวกหนอนตัวแบน พวกหนอนตัวกลม พวกลำตัวเป็นปล้อง พวกมีขาเป็นข้อ พวกหอยและหมึก พวกมีผิวขรุขระเป็นหนาม
เป็นยังไงกันบ้างคะนักเรียนเราก็ได้เรียนรู้กันไปแล้ว สัตว์ที่มีกระดูกสันหลังและสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังแบ่งออกเป็นกี่ประเภทอ่ะสัตว์ที่ไม่มีกระดูกกระดูกสันหลังนะคะ แบ่งออกเป็นเจ็ดประเภทด้วยกันนะคะ ก็คือประเภทที่หนึ่งฟองน้ำประเภทที่สองปะการังนะคะ หรือว่าพวกดอกไม้ทะเลนั่นเองนะคะ ประเภทที่สามก็คือพยาธิหรือหนอนตัวกลมนะคะ ประเภทที่สี่สัตว์ที่มีลำตัวเป็นป้องแต่ไม่มีขานั่นเองนะคะ ประเภทที่ห้าหอยและหมึก ประเภทที่หกสัตว์ที่มีลำตัวเป็นข้อป้องแล้วก็มีขาเป็นข้อป้องนั่นเองนะคะะประเภทที่เจ็ดสัตว์ที่มีลำตัวเป็นหนามนั่นเองค่ะ มาถึงสัตว์ที่มีกระดูกสันหลังกันบ้างนะคะ สัตว์ที่มีกระดูกสันหลังแบ่งออกได้เป็นห้าประเภทด้วยกันนะคะอ่ะประเภทที่หนึ่งคือปลานั่นเอง ปลายังแบ่งออกย่อยอีกสองชนิดด้วยกันนะคะ แบ่งออกเป็นปลากระดูกอ่อนแล้วก็ปลากระดูกแข็งนั่นเองค่ะอ่ะประเภทที่สองสัตว์สะเทินน้ำสะเทินบก เช่นพวกกบเขียดอึ่งอ่างนั่นเองนะคะ แล้วก็ประเภทที่สามสัตว์เลื้อยคลาน สัตว์เลื้อยคลาน เช่น กิ้งกือ กิ้งก่านะคะ จิ้งเหลน อย่างนี้นะคะ ประเภทที่สี่สัตว์ปีกค่ะ แล้วก็ประเภทที่ห้าก็คือสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมนะคะ คุณครูก็จะให้นักเรียนทำกิจกรรมที่ สามจุดหนึ่ง กันนะคะ เรื่องการจำแนกสัตว์นั่นเองนะคะ ตั้งแต่หน้า หกสิบแปด ถึง หน้า เจ็ดสิบเอ็ด ค่ะ ให้นักเรียนทุกคนตั้งใจเรียนอ่านหนังสือทำการบ้านกันด้วยนะคะ พบกันใหม่ในชั่วโมงถัดไป สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย